ค่ะพี่น้องจ้า ไปเลาะป่านำเล็กจ้ะพี่น้องจ้า ไปเลาะป่านำเล็ก เล็กก็บ่รู้ว่ามันทันออกยังจ้ะ เดี๋ยวไปเลาะป่ากัน ไปเบิ่ง บ่รู้ว่ามันสิมีเห็ดบ่มีเห็ดนะจ้ะพี่น้อง ไปเบิ่งไอ้หมากสตรอเบอรี่นำจ้ะ ไปลาด อิหยังก็ไปลาดลาว ไปลาดลาวเบิ่งก่อนว่ามันสิเป็นจั่งใดเนาะจ้ะพี่น้อง ตามเล็กไปจ้ะ ไปลุ้นกันว่าสิได้บ่ได้ สิมีบ่มีเห็ดจ้ะ แต่เล็กเห็นไอ้พี่ๆ น้องๆ เฮา ไอ้บางหม่องนะมันออกแล้วเนาะจ้ะ แต่ว่าทางบ้านเล็กนี่สิออกช้าจักหน่อยจ้ะพี่น้อง แต่ก็ไปเบิ่งจ้ะพี่น้อง ไปเบิ่งลาดลาวจ้ะ ไปเลย ถ่าพ่อใหญ่อยู่พี่น้องจ้า ถ่าพ่อใหญ่อยู่ บ่รู้ว่าสิได้ไปบ่ได้ไปมื้อนี้จ้ะ งึดหลายจ้ะ ยากลำบากลำบนเนาะจ้ะ ไปลุยเฮา บ่รู้ว่าจะมีบ่มีพี่น้องจ้ะ ไปประพาสป่าจ้ะ ประพาสป่า เทื่อสิชวนลาวไปได้พี่น้องจ้ะ เทื่อสิหายใจเฮือกๆ เด้จ้ะ หายใจเฮือกๆ กะซ่ามแล้ว หายใจโลดจ้ะ ว่าแต่พาข่อยไปเนาะพี่น้อง จ้ะ ไปลุยเบิ่งลาวแกล้งเล็กพี่น้องจ้ะ เบิ่งลาวเฮ็ดรถเงือกๆ งักๆ มันเป็นเงือกๆ งักๆ Yeah, over there better, baby.
Yeah, we can go out where they put the tractor in.
อ่าฮะ Yeah. ลมแฮงๆ จ้ะพี่น้องจ้า Baby, blueberry is have already. You see? The blue already, my love.
Very little.
But little. Not the same last year, no? See? Oh my God. พี่น้องจ้า เล็กสิให้เบิ่งไอ้บลูเบอร์รี่เด้อพี่น้องจ้า ไอ้นี่แล้วพี่น้อง โอ้ย หมากบลูเบอร์รี่สุกแล้วพี่น้องเอ้ย เล็กสิได้มาเก็บ เลิกงานแล้วเล็กสิได้มาเก็บเด้นี่จ้าพี่น้องจ้า ว้าย ออนซอน ออนซอนนำเล็กเนี่ยพี่น้องจ้า โอ้ย พี่น้อง นี่คือป่าเงินป่าคำเล็กนี่ละ นี่ละ หลังเลิกงานพี่น้องเอ้ย ออนซอนเนี่ย เสียงกับพะโล้อยู่ดอกพี่น้องจ้า เดี๋ยวเล็กไปเบิ่งเห็ดก่อน พ่อใหญ่ไปก่อนเล็กแล้วพี่น้อง โอ้ย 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 มันสุกแล้วพี่น้องเอ้ย หมากบลูเบอร์รี่เล็ก หมากบลูเบอร์รี่เล็กสุกแล้ว เบิ่งหมากลิงงอน โอ้ย ลมพี่น้องเอ้ย ลมคักลมแน่แท้ อึ๊บ หมุนป่าหมุนโคกไปแล้วพี่น้อง ป่ากะฮกๆ พี่น้อง ปกติป่าแถวนี้ล่ะเล็กได้บ่หน่อยพี่น้องเอ้ย ปีนี้คือเป็นแห้งแกงแดงจั่งซี้ สิได้บ่
Älskling.
Ja? Ingenting.
Should be here.
เฮ้ย เอ้ย ต้นไม้แหม ตาย้านแท้ โอ้ เขามาเอาเบิดก่อนเล็กแล้วพี่น้องเอ้ย บ่ได้ดอก ได้เลย ฮอยผู้ใดมาเอาบุ คือกล้ามาเอา กล้ามาเหยียบทำเสียวะ บ้า คนนี่แหม ฮอยเขาเจ้ามาเอาแล้วพี่น้อง บ่มี กล้ามากระตุกหลังเสือ ใครวะเนี่ย เดี๋ยวเหอะ อย่าให้จับได้นะ กอดคอหอมแก้มเลย จ้า เดี๋ยวพาไปเบิ่งอีกป่าหนึ่งพี่น้องจ้า ป่านี่บ่ทันเพิ่นแล้วพี่น้อง บ่มีจักดอกเลยพี่น้องเอ้ย ทั้งผัวทั้งเมียจ้าพี่น้องจ้า บ่ได้จักดอกจ้า <laughs> Ja, jag kommer. อันนั้นก็จักอีหยังเด้ เอิ้นแต่เมียเด้พี่น้องจ้า เอิ้นแต่เมีย มา มาพี้ มาพี้ ที่รัก มาพี้ ที่รักอยู่หั่น จะแม่นเพิ่นฮักเฮาคักเนาะ เอิ้นอยู่บ่เซา พี่น้องเอ้ย จ้า ออกไปแล้วพี่น้อง บ่มีดอกจ้า โอ้ โอ้ย ลม จ้า โอ้ย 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 บ่มีเลย บ่มีเลย มันน่าสิออกจักหน่อยพุ้นล่ะจ้ะพี่น้องจ้ะ ยังทันได้ออก <laughs> เอา ลาวไปไสล่ะ ว่าหั่นคือเอิ้นเล็กอยู่ หลงทางกันแล้วพี่น้อง ผัวกับเมีย <laughs> เบิ่งลาวสิพาเล็กไปอีกทางหนึ่งบ่พี่น้อง แต่ป่านี่บ่มีแล้วล่ะจ้ะ ป่านี่บ่มี เฮ้ย ไปแล้ว เอากะคุมาอย่างดีพี่น้องจ้ะ เอากะคุมาอย่างดี ผู้ใหญ่เพิ่นว่า เจ้าเอาไปหยังเดี๋ยวนี้ว่าซั่น <laughs> หามันได้เนาะพี่น้องเนาะ หามันพ้อไอ้กลุ่มใหญ่ๆ เฮ็ดจั่งใดเอา <laughs> โอเคจ้ะพี่น้อง มาลุ้นกันว่าเล็กสิได้อีกบ่ เดี๋ยวบ่รู้ว่าพ่อใหญ่สิพาไปอีกบ่จ้ะ หรือบ่งั้นก็กลับบ้านจ้ะ โอเคจ้ะพี่น้อง กลับมาด้วยกระทะ เออ กระทะว่าซั่นพี่น้อง กลับมาด้วยกะคุเปล่าพี่น้องจ้า มันบ่ทันออกจ้ะพี่น้องจ้า มันบ่ทันออก พ่อใหญ่ว่ามันเร็วเกินไปจ้ะพี่น้อง เพราะว่าทางบ้านเล็กนี่มันโซนอยู่ทางโซนเหนือเนาะจ้ะ มันก็เลยสิค่อนข้างสิออกช้ากว่าทุกหม่องจ้ะ คันแม่นบ้านเฮา คันเว้าแบบบ้านๆ เฮาก็เคี่ยวก่อนนะจ้ะพี่น้อง <laughs> ลื่นบ้านลื่นเมืองเพิ่นจ้ะ เอา เล็กบ่มีไอ้นั่น เล็กมีแต่กะคุนี่ล่ะจ้ะพี่น้อง พ่อใหญ่บอกว่ากลับมาด้วยกะคุเปล่าว่าซั่น <laughs> ลาวว่า พี่น้องจ้ะ บ่มีเห็ดจักดอกจ้ะ โอเคจ้ะพี่น้อง คลิปนี้ก็ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง เพราะว่าไปแล้วก็บ่มีจ้ะพี่น้อง ต้องรออีกจักหน่อยก่อน จักหน่อยนี่สิมีอยู่ดอกจ้ะพี่น้องจ้ะ ต้องรออีกประมาณ น่าสิอีกจักเดือนหนึ่งล่ะจ้ะพี่น้อง อีกจักเดือนหนึ่งน่ะ มันน่าสิมีจ้ะพี่น้อง แล้วก็หมากบลูเบอร์รี่ก็อาทิตย์หน้านี่ก็เก็บได้แล้วจ้ะพี่น้อง มันยังทันได้ถ้วนปานใดจ้ะพี่น้อง ต้องถ่าให้มันถ้วนก่อนเนาะจ้ะ จ้ะ อิหยัง จ้ะ โอเคจ้ะพี่น้อง คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนจ้ะ เย็บ บ๊ายบายจ้ะพี่น้อง เย็บ เพิ่นสิหดต้นไม้จ้ะพี่น้อง หดดอกไม้ให้เปิดน้ำให้เพิ่น คักหลาย จ้ะ โอเคจ้ะพี่น้อง เล็กขอบคุณหลายๆ เนาะจ้ะพี่น้อง ทุกกำลังใจเนาะจ้ะพี่น้องจ้า จั่งใดก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้เล็กแหน่เด้อจ้ะพี่น้อง ซอยเป็นกำลังใจให้เล็กแหน่จ้ะ เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าจ้ะพี่น้อง บ๊ายบายจ้ะ บ๊ายบายจ้ะ